แต่งงาน
นะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สามี
คนโยงเป็นคู่เรา
หญิงอื่นอีก
สามีมีคนอื่นอีก
ช้ำใจ
จริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวเลยจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครหนูก็อยากเผือกเหมือนกันตอนเนี้ย
ตบ จบ สวย ในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
อ่ะบุมค่ะขออีกทีนึงนะเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรคำใบ้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่งงาน
ค่ะ
นะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สามี
คนโยงเป็นคู่เรา
หญิงอื่นอีก
สามีมีคนอื่นอีก
ช้ำใจ
คนโยงเป็นคู่เราค่ะยังไงเอ่ย
ยังรักกันดีครับก็ยังรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุข กับชีวิตทุกวันครับ
ซ้อมจับใจ
อาจจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดกล้องเลย
ยัง ไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่
อ่ะอย่างมันมีประเด็นตรงที่ว่าสินสอด
เออ
ไม่ได้
เจ้าสาวยังได้ไม่ครบ
ก็จริงๆอ่ะสินสอดคืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างอ่ะส่งมอบไปหมดแล้วนะครับเครื่องเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะ
เรายืนยันใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในเซฟ
รถ
ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้
รถบ้าน เอาไปไว้หมดแล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
แต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
เอ้ารู้หมดเลยเดี๋ยวย้ายที่ก่อน
เออ
เออ
ก็จริงๆ
จริงๆมันซีเรียสไหมอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้พันกี่เดือนมันก็มีข่าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาผมเหรอครับ
ไม่คนก็โยงมาเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา
โยนคู่เราแล้วเหรอ
เขาโยง
ก็
พี่มีกิ๊กหรือเปล่าคะ
ทำตาดุด้วย
อ่ะพี่ตอบค่ะ
หรือว่า จะใช่
ฮะ
หรือว่าจะใช่
ไม่มีหนูครับคืออย่างนี้ครับผมอะมีความรู้สึกว่า ไม่คือไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรที่เป็นคำย่อหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุขดีคิดว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ผมว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะ สามีภรรยา จริงๆผมว่าผมทำได้ครบก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับ
อ่ะแล้วบุ๋มเรารู้สึกไงบ้างมีข่าวที่ออกมา
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็มองทำตัวเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรก็ไม่รู้ว่างงก็คือแบบอยากหาเงินอยาก ทำนู่นทำนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวเลยจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครหนูก็อยากเผือกเหมือนกันตอนเนี้ย
เออ เออเพราะไหนเขาบอกว่าเราไร้ของเราร้อนเงิน
โอ้หนูก็ว่าตัวเองเหมือนกันเพราะตอนเนี้ยบางทีก็ไลฟ์จะรู้สึกว่าแล้วความสุขจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อของแต่เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าเอาของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปก็ยังแอบคิดอยู่ ก็เลยยังไม่อาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่น
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้ร้อนเงินเดี๋ยวร้อนเงินเดี๋ยวมาของานเพิ่ม
นี่ไงขอข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของาน
ขอตังค์หน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ